มึงมานั่งแปลงหน้าง่าวอย่างนี่โอเด็ด
ปอก่อนนี่ปี
มึงจะเอาแปลงอะหยัง
กับพี่ใจน้องมา
กูบอกว่ากูจะแปลงน้ำตก
กัดเดียนเนี้ยน้องวาดปอกอมันมีหินนี่เนาะแล้วก็เอาบล็อกบอกว่าจะใจอันอันน้อยนี่ดีกว่ามันแน่นดีพี่
อืมอ่ะ
เพราะว่า ปูนนี่สักกี่แกนเดียวพี่เพราะว่าน้องสั่งมาซิบเดี๋ยวก่อนฟังไปก่อนกะปูนนี่สั่งมาซิบแกนหมูจะปอก่อนนะแล้วก็มีทรายมีหินอัด
อ่ะเอาเข้าไป อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เจ้าแล้วก่อนจะมี
มึงมาสั่งไส้เล็กมาตัวกะ
สั่งมาตัวไส้เล็กน้องก็เอามาพี่ไส้เล็กก็เอามาอยู่
โอ้ยมึงนี่ตึงสมองเจ็ดสิบเนาะ
ฟังก่อนกันเนี่ยพี่เนี่ยใบหินนี่เป็นใบหินแม่น้ำว่ะเวลาทำมันดูดซับความเย็น
อืม เอาเข้าไป
เป็นมงคลพี่
เอาเข้าไป
แล้วก็เนี่ยดินกีนี่นะน้องบอกใครได้กินกีหลวงเพราะว่าถ้าเป็นดินกีหลวงนะน้องว่าถ้ากอมันจะประสาทมันจะบักงาม
เออ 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 เออ
มันจะบันแน่นมันจะบัมั่นคงเล็กนี่น้องอันใหญ่เนอะเนอะพี่เนอะเล็กเส้นเป็นเส้นน่ะ
เออ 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 กูบอกมึงว่ากูจะแปลง
ที่มันงอแล้วฟังก่อนฟังก่อนพี่แล้วก็หินเนี่ยน้องสั่งมาเกิงรถดำหินเอามาเกิงรถดำแล้วก็มีบะแห่บะแห่นี่เพิ่นรู้สึกไปเอาเจ้าของมันมาพี่
อ่า อ่า อ่า
ของแม่น้ำโขง
อ่า
บะแห่แหมแล้วก็
เอาเข้าไป
แต่แบบนี้เนี่ยทรายทรายเนี่ยเป็นทรายขี้เป็ดเดี๋ยวก่อนพี่แบบทรายขี้เป็ดแล้วก็อะไรอย่างก็เดี๋ยวเนอะแต่ปูนเนี่ยหนูมันแน่ใจว่ามันจะใจกี่กระสอบหนูก็คำนวณว่าสักสิบก็ทำปอเดี๋ยวหนูโทรไปบอกเปิ้ลเพิ่ม
เออเอาเข้าไป อ่า
เฮ้ยเปิ้ลเอามาเพิ่มเฮ้ย
อ่าแล้วกูสั่งมึงว่าใด
แล้วก็เดี๋ยวก่อนโครงการมันกี่วันอ่ะพี่
ปะกี้วันกี้วันบะแรงนี้แล้ว
พี่แปลงอันใหญ่ก่อน กำไปตันเนี่ยมันแรงนี้อ่ะ
มันจะบะตานกูบอกว่ากูจะแป่งน้ำตก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกล่องมานี่ก่อนน้องกล่องมานี่ล่าแล้วมันพูดปีพอ
อ่ะกูว่ากูจะแป่งน้ำตก
เจ้า
เออ
แปลงที่บ้านด้วยนะพี่
เออแป่งที่บ้านเนี่ยกูอย่างเงี้ยกินข้าวแรง
และอันนี้ร้อน โอ้น้องลืมตอบแป๊บอ่ะ
อ่ากูแต่เนี้ยกินข้าวแรงกูแต่เนี้ยกินข้าวแรงกูจะแป่งน้ำตก
กับพี่สั่งน้องน้ำตกอีเหรอ
กว่ากูจะแป่งน้ำตกกูจะแยกกินข้าวแรงแล้วมึงมาแป่งใบหินใบแห่มึงไปอู้เหลืองไส้เล็กเรื่องแป๊บนี่อย่างเรื่องปูนเพื่อ
จะละแป๊บเหรอ แป๊บเหรอ แป๊บแล้วก็ใส่น้ำ
เพื่อ
ก็เป็นน้ำตก
เพื่ออย่าง
ก็พี่ใจน้องมาว่าน้ำตกโยเด็ด ไปซื้อครัวมาล็อกพี่เนี่ยน้ำตกอย่า
กูแต่เนี้ยหมูน้ำตกกูจะแหกเลือดเข้าแรง
เตรียมได้ว่ามีหมูเหรอตัวตัวจะเนี่ยน้ำตกปกเตรียมมาหินมาเฮ่เนี่ยกะ
กูบอกว่ามึงนึกว่ามึงไปเกียมผักนึกว่าไปเกียมข้าวคั่วเกียมหอมแดงเป็นว่ามึงมาเกียมใบหินเกียมดินกีบะเคียนอย่างนั้นกูต้องบอกว่ากูจะแปลงน้ำตกน้ำตก
พี่อู้บักเคลีย ก็ไปน้ำตกกับหินนี่เหรอเนี่ยหินทรายอย่างมันเนี่ยซื้อมาหมดแล้วเหรอเนี่ย
กูหูแล้วกูหูแล้ว
กล่องคลุบคลุบขึ้นเนี่ยหินแม่น้ำก่อนแปลงแบบแปลงนี่
ก็กูหูแล้ว
เนี่ยแล้วจะแปลงกี่จันน้องก็บอก
กูไม่ได้แปลงน้ำตกอย่างอี้กูแต่แยกกินข้าวแรงกูจะกินข้าวแรงกูจะแปลงหมูน้ำตกกูให้มึงไปเกียมหอมแดงไปเกียมต้นหอมเตรียมผักชีฝรั่งเตรียมหมูติดมันมาย่างจะแปลงน้ำตกแต่หากเลือดเข้าแรง
พี่บอกได้ว่าอีเหรอ พี่บอกได้อู้ละเอียดอีเหรอจะแปลงน้ำตกเพื่อกระสร้างหินสร้างทรายมานะกะ
ก็พูดอย่างนี้กูบอกมึงแล้วหรอว่ากูจะแปลงน้ำตกอ่ะ
แต่อันนี้ก็น้ำตกแล้วเนี่ย
มาอันนี้มันน้ำตกสั่งล่างล่างล่างมันใจน้ำตกหากเลือดกับข้าวแรงมึงนี่นะเจ็บหัวสมองเจ็ดสิบกูก้ายกูเบื่อ
เออ อู้บักเคลียพี่อู้บักเคลียเหรอ
บักเคียอย่างใดอ่ะกูบอกว่ากูแปลงน้ำตกกูไม่ใช่บอกเฮ้ย
อะไรอยากไปไหว้ไหนเนี่ยคืนมาได้แล้วนะ
กูไม่ใช่บอกขึ้นมาเกียมใบหินเกียมดินกี่เนี่ย
แล้วจะเอาไปไหว้ไหนนี่
ไปไว้ไหนมึงก็แปลงบ้านมึงรักมึงต้องแหกเลือดเข้าแรงเนี่ยเพราะว่าเพื่อจะแปลงหมูน้ำตกหมูน้ำตก
เออ ก็อู้บักเคลีย
จะมาแปลงใบหินจะมาแปลงน้ำตกมึงคิดว่าน้ำตกล่างล่างล่างนะ อุ้ยกูใกล้
ปี้หาปี้บักเคีย
มึงน่ะสมองเจ็ดสิบมึงก็หูอยู่รอเติงแรงมากูว่าวันนี้จะแป่งน้ำตกกินกับข้าวแรงมึงยังมาบอกน้ำตก
พี่ไม่ได้ว่ากินพี่ว่าจะไปน้ำตกแรงนี้อย่า
ก็แป่งน้ำตกแรงนี้ก็บอกแล้วหรอกูจะมานั่งแป่งน้ำตกเพื่ออย่าง
เอา แล้วสร้างปูนมันได้ยังไงน่ะ
เออมึงไปขืนคนเดียว
แล้วหินเนี่ย
มึงบ้า
แล้วหินดินจีนี่เหรอ
เพราะว่าจะกินน้ำตกกับข้าวนึ่งลำลำ นึ่งข้าวลำลำหอมหอมโอ้แจ้เข้าไปหั่นแล้วเอาหมูมาย่างเนอะแป่งน้ำตกมึงยังมาฟังดีๆมึงยังมาแป่งน้ำตกเป็นบะหินน้ำตกลั่งลั่งลั่งมึงบ้ามึงสมองเจ็ดสิบกูจังกูก้ายกูเบื่อ
พี่บักเคีย
ปะเคียงใหญ่มึงนะอู้โผเรื่องเพราะว่าแป่งน้ำตกน้ำตกมาคนบะหินคนปูนคนเฮ้ยดินกี่มามึงบ้ามึงเป็นคนอย่างใด เฮ้ยกูก้ายกูก้ายกูเบื่ออู้โผเรื่องอีสมองเจ็ดสิบ
ตัวบักเคีย